Ford Everest Wildtrak คันนี้นะครับ เอามาปกป้องสีรถและปกป้องช่วงล่างกับเรา วันนี้เราอยู่กับ Ford Everest Wildtrak คันนี้นะครับ แต่งวัยรุ่นดูไบจากร้านออโต้แกรมอยุธยามา 600,000 วันนี้เอามาปกป้องสีรถและปกป้องช่วงล่างกับเรา โปรแกรมที่เลือกปกป้องสีรถก็คือเคลือบเรซินโปรแกรมนี้ก็จะมีการเตรียมผิวแบบขัดปรับผิวส้ม ก็จะทำให้รถสวยเงาคมเป็นกระจกก่อนที่จะลงน้ำยาเคลือบ น้ำยาเคลือบที่ใช้ก็จะเป็นเคลือบเรซินตัวท็อปสุดของร้านเราเลยนะครับ คุณสมบัติของเจ้าเคลือบเรซินเนี่ยจะสามารถฟื้นฟูริ้วรอยเองได้เมื่อโดนความร้อนถ้าเป็นรอยขนแมวอ่อนๆจอดตากแดดปุ๊บหายได้ทันที โปรแกรมนี้จะมีการเคลือบภายในให้ด้วยนะครับ เราแถมให้มูลค่า 6,000 บาท ซึ่งเป็นโปรแกรมเดียวในร้านที่มีการเคลือบภายใน หลังจากเคลือบไปแล้วเนี่ยคันนี้ซื้อแพ็กเกจดูแลต่อเนื่อง 5 ปีไว้ทุกๆ 6 เดือน ลูกค้าก็จะเอารถเข้ามา recoat การ recoat คือการเคลือบซ้ำทำใหม่ ทุกครั้งที่เข้ามานะครับ เราก็จะมีการล้างแบบ detailing หลังจากล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเคลียร์มลภาวะไม่ว่าจะเป็นคราบขี้นกยางไม้คราบยางมะตอย แล้วก็ขัดเก็บริ้วรอยต่างๆ บนสีรถ และเคลือบน้ำยาตัวซูเปอร์เรซินให้อีก 2 ชั้นนะครับ ลูกค้าก็จะได้รถใสๆ สวยๆ เงาๆ แบบนี้ไปตลอดนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยปกป้องช่วงล่างด้วยการพ่นกันสนิมดูแลต่อเนื่อง 5 ปีนะครับ ซึ่งทำงานค่อนข้างจะใช้เวลานิดนึง เพราะว่าลูกค้าเนี่ยทำช่วงล่างมาแบบเต็มระบบ เราก็ต้องทำการห่อปกป้องไว้ เพื่อไม่ให้น้ำยาพ่นกันสนิมเข้าไปติดเพื่อความสวยงามของรถลูกค้านะครับ งานพ่นกันสนิมของเราก็จะได้งานสวยๆ เนียนๆ แบบนี้เลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจบริการของร้านบ้านน้ำอิงออโต้สปาทักเข้ามาสอบถามใน LINE แอดกับเบอร์โทรนี้ได้เลย หรือเข้าไปในเพจร้านของบ้านน้ำอิงออโต้สปาอยากได้บริการแบบไหนเรามีบริการมากมายหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกติดตั้งฟิล์มใสกันรอยพ่นกันสนิมพ่น damp เก็บเสียง ติดฟิล์มกรองแสงทักมาสอบถามเราได้นะครับ ลูกค้าใช้งานรถแบบไหน มีงบประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวเราแนะนำให้ครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ